เจ็บยกคันรถตู้ทริปสายบุญไหว้พระเก้าวัดชนประสานงากับรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ พลิกคว่ำตกไหล่ทางเหตุเกิดที่สายนครหลวง มุ่งหน้าท่าเรือจังหวัดอยุธยา 18 มกราคม เวลา 11:30 น.ร้อยตำรวจเอกวรรณชัย การสมเพียรร้อยเวรสอบสวนสภ.ท่าช้าง ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถตู้พุ่งชนกับรถบรรทุกพ่วงส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายราย และติดค้างภายในรถ2ราย จึงประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพร้อมรถอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือจุดเกิดเหตุบริเวณถนนสายนครหลวง มุ่งหน้าท่าเรือหน้าวัดร้อยไร่ต่อท่าช้าง อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุพบรถยนต์ตู้สายบุญไหว้พระเก้าวัดสีขาวหมายเลขทะเบียนฮข1294 กรุงเทพมหานครพุ่งชนอัดกับรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ หมายเลขทะเบียนตัวแม่ 719765 ตัวลูก 719766 สระบุรี มีนายอภินันท์คำโส อายุ 31 ปี เป็นคนขับตกลงไปที่ไหล่ทางจนรถยนต์ตู้อยู่ในสภาพพลิกตะแคงบริเวณด้านหน้าของรถยนต์ตู้สภาพพังยับส่งผลให้มีผู้โดยสารที่นั่งมาในรถรวมคนขับ 10 คนเจ็บยกคัน ซึ่งส่งผลให้คนขับรถยนต์ตู้ และผู้โดยสารอีกหนึ่งรายที่นั่งอยู่เบาะลำดับที่2ติดภายในเนื่องจากถูกคอนโซลและเบาะทับอยู่ เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยนำคนเจ็บที่เหลือออกมาด้านนอกทั้งหมดส่งรักษาที่โรงพยาบาลท่าเรือ สอบถามนางสพริมศรีลำดวนอายุ 59 ปีบอกว่าทั้งหมดเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่หนองจอกกรุงเทพมหานครวันหยุดได้เหมารถพากันมาเที่ยวไหว้พระเก้าวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมากันทั้งหมด 10 คนรวมทั้งคนขับโดยออกจากกรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ 7 โมงเช้า และแวะกราบไหว้พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์อำเภอวังน้อยจากนั้นเดินทางต่อมาไหว้หลวงพ่อรวยวัตโกอำเภอภาชี จากนั้นไหว้เสร็จก็จะพากันกลับเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อไหว้พระต่อให้ครบ9วัดแต่จังหวะนั้นตนเองนั่งหลับอยู่ จึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มารู้ตัวอีกที ก็เกิดอุบัติเหตุแล้วผู้โดยสารคนอื่นๆที่อยู่ในรถกลิ้งมาทับตนเองพอรู้สึกตัวก็พยายามพากันช่วยเหลือตัวเองปีนออกบริเวณด้านท้ายของท้ายรถส่งผลให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บฟกช้ำ และข้อถูกพวกเศษกระจกบาดถูกเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว ด้านนายณรงค์สาพงเอี่ยมอายุ 50 ปีคนเห็นเหตุการณ์เล่าว่าตนเองขับรถยนต์ กระบะตามหลังรถยนต์ตู้ของสายบุญมาจากท่าเรือมุ่งหน้านครหลวงส่วนรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อวิ่งสวนทางมาจากนครหลวงมุ่งหน้าท่าเรือจากนั้นตนเองสังเกตเห็นรถบรรทุกพ่วงลักษณะหักหน้ารถเพื่อจะแซงขวาออกมาแต่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถตู้วิ่งสวนทางมา จึงทำให้แซงไม่พ้นทำให้พุ่งชนกันจนรถตู้หมุนเคว้งพลิกตะแคงพุ่งตกกันไปข้างทางทั้งสองคันตนเอง จึงรีบวิ่งลงไปดูและพยายามช่วยเหลือคนเจ็บ และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยซึ่งขณะพยายามช่วยเหลือก็พบว่ามีบางรายถึงกับสลบและไม่รู้สึกตัว